สวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องแก้วตากันอีกเช่นเคยค่ะพี่ๆค่ะขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อในการเช่าบูชาพระนะคะ หากพี่ๆท่านใดสนอกสนใจองค์ไหนอยากจะปิดพระจากทางร้านไปก็สายด่วนสายตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ได้เลยค่ะพี่ๆค่ะเบอร์โทรนี้นะคะโทรได้ add ไลน์ได้เลยนะหากมีองค์ที่ชอบองค์ที่ใช่ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านไปก็สายด่วนสายตรงมาหากันได้เลยค่ะพี่ขาน้องจะเน้นย้ำนะคะพี่ๆขาแจ้งกันในทุกคลิปทุก EP เนาะว่าพระน้องได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะพี่ๆต่างที่มาต่างวาระกันน้องอยากให้พี่ๆทุกท่านเลือกชมให้ชอบ ดูให้ใช่ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะตัดสินใจกันไปในทุกรูปทุกองค์นะคะ น้องเองนำมาเปิดในราคาแบ่งปันนี้บางองค์อาจจะทราบที่บ้างค่ะพี่ขาอาจจะไม่ทราบที่บ้างนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะพี่ๆแต่สิ่งที่พี่ๆจะได้จากน้องไปแน่นอนคือ1ราคาที่คุยง่ายเป็นกันเองค่ะพี่ๆค่ะไม่รอช้าเนาะเดี๋ยวเริ่มองค์แรกให้เลยค่ะพี่ๆองค์แรกขอเปิดด้วยนี่เลย รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเดี๋ยวขออนุญาตเช็ดกล้องนิดนึงเนาะมือน่าจะไปโดนหน้ากล้องนะพี่ๆนะสักครู่นะคะอาจจะประมาณนี้นะพี่นะค่ะพี่ๆกราบขออภัยด้วยนะคะ มือน่าจะไปโดนหน้ากล้องเนาะก็เลยแบบจ่องไม่ค่อยชัดสักทีรายการแรกนะคะเป็นนี่เลยรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินค่ะพี่เก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะคะเก่าเดิมสวยเดิมแบบนี้เลยนะผิวเก่าๆแห้งๆเฮงๆแบบนี้รายการนี้นะคะขอที่600บาทค่ะพี่ค่ะ600บาทนะคะหากพี่ๆท่านใดนะคะชอบองค์ไหนหรือถูกใจองค์ไหนอยากจะปิดพระไปนะคะทางร้านมีบริการจัดส่งปลายทางค่ะพี่ค่ะสะดวกรวดเร็วทันใจเหมือนเดิมนะคะของถึงมือพี่เมื่อไหร่จ่ายเงินกับบุรุษไปรษณีย์แล้วรับพัสดุกันไปได้เลยค่ะพี่มีบริการค่าจัดส่งปลายทางอยู่ที่บ้านละ50บาทเท่านั้นนะคะหากพร้อมโอนเลยจัดส่งฟรีค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเงินเนาะรูปหล่อลอยองค์ค่ะพี่รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะคะผิวเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันให้กันเลยค่ะพี่ๆขออยู่ที่600บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ600บาทนะคะดูชอบดูใช่จัดไปได้เลยค่ะพี่ค่ะไม่ต้องรอช้ากันเนาะรายการนี้องค์นี้600บาทค่ะพี่ๆลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะเปิดต่อด้วยรายการนี้ค่ะพี่ค่ะรูปหล่อรอยองค์หลวงปู่ทวดค่ะพี่หลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้ก็สวยเก่าไม่แพ้กันค่ะพี่สวยเก่าไม่แพ้กันเลยนะคะ ทุกรูปทุกองค์สามารถขอชมรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะ ผิวแห้งๆหิ้งๆค่ะพี่ขาเม็ดหูเม็ดตาต่างๆสวยๆเลยโค้ดใต้ฐาน23นะคะพี่ๆขาสำหรับองค์นี้รายการนี้เนาะน้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทเช่นกันนะ ลำดับต่อไปจะเป็น รูปหล่อลอยองค์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ค่ะพี่ขานี่ใต้ฐานมียันอุดแบบนี้นะคะ อุดแบบนี้เลย น้องบอกได้เลยค่ะพี่ขาได้ไปไม่มีผิดหวังค่ะพี่ ตรงปกถูกอกถูกใจกันแน่นอนค่ะพี่ขาในคลิปวิดีโอพี่เห็นยังไงนะคะองค์ที่ส่งไปคือแบบนั้นแน่นอนไม่มีสลับสับเปลี่ยนค่ะพี่ขาได้ไป สวยตรงปกแน่นอนค่ะพี่ๆสำหรับรายการนี้เนาะไปที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทเนาะรูปหล่อลอยองค์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปเปิดต่อด้วยนี่เลย รูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆค่ะหลวงพ่อเดิมเนาะ เม็ดหูเม็ดตานะคะริ้วหน้าผากริ้วจีวรค่ะพี่อักขระข้อความนะคะเห็นกันคมจัดชัดเจนแบบนี้นะคะพี่ค่ะรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเดิมรายการนี้นะคะใต้ฐานมีรอยจานนะคะสำหรับรายการนี้น้องขอที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ600 บาทเช่นกันนะพี่ๆถูกอกถูกใจจัดไปได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระปิดตารอยองค์ค่ะพี่ เนื้อเก่าแบบนี้เลยนะคะ ปิดตาลอยองค์นะคะพี่ๆค่ะของหลวงปู่เอียดวัดเขาอ้อค่ะพี่ น่าจะหลวงปู่เอียดวัดเขาอ้อเนาะรายการนี้เนาะพี่ๆเนาะสวยๆเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ค่ะผิวพรรณต่างๆนะ พี่ๆค่ะรายการนี้เลยสวยจัดนะคะพี่ๆค่ะร่องนิ้วชัดๆเลยนะ <coughs> สำหรับองค์นี้รายการนี้น้องขอที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ600 บาทเช่นกันเนาะพระปิดตานะคะรอยองค์หลวงปู่เอียดวัดเขาอ้อนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวค่ะพี่หลวงพ่อแก้วนางวัดนางสาวเนาะ องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ค่ะองค์นี้รายการนี้ขอที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขาเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นพระปิตาเนื้อชินนะคะ พระปิตาสามเหลี่ยมเนื้อชินเก่าค่ะพี่ ตรงนี้ก็คือผิวพรรณสวยจัดชัดจริงค่ะพี่ขาสวยจัดชัดจริงเลย องค์นี้รายการนี้น้องขอที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทนะคะ รายการต่อไปจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ขาเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเนาะ รายการนี้นะคะพี่ขาขอที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทนะคะ <coughs> ลำดับต่อไปรายการต่อไปเป็นพระปิตาหลังแบบค่ะพี่องค์นี้ผิวแห้งๆหิ้งๆเลย ผิวแห้งๆหิ้งๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ส่องให้ดูเนื้อหากันใกล้ๆค่ะพี่ ผิวแห้งจัดเลยนะคะ รายการนี้เนาะขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทนะคะพี่ๆหากพี่ๆท่านใดชมแล้วถูกอกถูกใจนะคะ สามารถสายด่วนสายตรงมาหาน้องได้เลยค่ะพี่ขา แต่หากอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจกันไปก็ สามารถแอดไลน์ ID มาที่เบอร์โทรได้เลยนะคะสำหรับรายการนี้เอาไปที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ600 บาทเช่นกันนะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เดี๋ยวเปิดต่อด้วยนี่เลย เป็นพระ ซุ้มกอค่ะพี่ พระซุ้มกอพิมพ์ ซุ้มมนนะคะพี่ขาซุ้มมนมนแบบนี้เลย รายการนี้เนาะเดี๋ยวน้องตีกล้องให้ดูกันใกล้ๆนะคะพี่ค่ะเดี๋ยวตีกล้องให้ดูกันใกล้ๆนะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ให้ดูด้านหน้านะคะพี่ขาด้านหน้าเนาะ ซุ้มเนื้อเก่าๆหิ้งๆเลยพระซุ้มกอนะคะพี่ขามีติดตัวไว้ไม่อับจนกันแน่นอนค่ะพี่เนาะ พุทธคุณท่านเนาะนี่ประมาณนี้เลยค่ะพี่ขาผิวแห้งๆหิ้งๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะพี่ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะพี่ขาสวยตรงปกจริงๆค่ะพี่ทุกองค์นะคะสวยตรงปกถูกอกถูกใจกันแน่นอนค่ะพี่ขาสำหรับรายการนี้เนาะพระกำแพงซุ้มกอเอาไปที่600บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600บาทนะคะ หากพี่ๆชอบหรือถูกใจก็ สายด่วนสายตรงมาหากันค่ะพี่ขา ใครเข้ามารับชมกันครั้งแรกฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดในทุกคลิปทุก EP เนาะ เพื่อใน EP นั้นๆจะมีวัตถุมงคลใดหรือเครื่องรางใดของคณาจารย์ท่านใดที่พี่ๆถูกตาต้องใจอยากจะเช่าบูชาจากทางร้านไปก็เป็นได้นะคะพี่ๆค่ะโดยทางร้านจะ มีบริการนะคะถ่ายรูปเพิ่มเติมแล้วก็จะส่งแบบปลายทางนะพี่นะ อยากรับแบบไหนสะดวกแบบไหนสามารถแจ้งกันมาได้เลยค่ะพี่ค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นนี่เลยพระหูยานเนื้อชินเก่าค่ะพี่พระหูยานเนื้อชินเก่าเนาะ รายการนี้ขอที่600บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600บาทนะคะ ลำดับต่อไปเป็นพระสมเด็จค่ะพี่นี่ ได้พระสมเด็จนะคะวัดระฆังมาค่ะพี่ขาแล้วก็ผิวเก่าๆหิ้งๆแบบนี้เนาะหน้าสวยเสียนสวยแขนลึกฐานชัดแบบนี้ค่ะพี่ขา หน้าสวยๆแขนสวยๆแบบนี้เนาะฐานลึกๆชัดๆแบบนี้นะพี่นะ นี่เนื้อหามวลสารรอบรูปรอบองค์ก็ประมาณนี้เลยค่ะพี่ค่ะประมาณนี้เลยนะ รายการนี้นะคะพี่ค่ะรายการนี้น้องขอที่600บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ600บาทเช่นกันนะ ลำดับต่อไปเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ค่ะองค์นี้ก็ผิวเก่าๆหิ้งๆแห้งๆไม่แพ้กันเลยนะคะพี่ๆไม่แพ้กันเลยนะ สำหรับองค์นี้รายการนี้นะคะพี่ขาสำหรับองค์นี้รายการนี้ ขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทเช่นกันนะ ดูชอบดูใช่จัดไปได้เลยค่ะพี่ขาไม่ต้องรอช้าเนาะ สำหรับรายการต่อไปจะเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะพี่ขาสมเด็จนะคะหน้าสวยเสียนสวยแขนลึกฐานชัดเหมือนเดิมค่ะพี่ๆ เนื้อหามวลสารรอบรูปรอบองค์ประมาณนี้เลยค่ะพี่ขาประมาณนี้เลยนะ รายการนี้น้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทนะลำดับต่อไปค่ะพี่ๆค่ะเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ ด้านหลังมีอักขระข้อความนะคะพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้เนาะ ผิวแห้งๆหิ้งๆเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่ขาแห้งๆหิ้งๆเก่าๆเลยพี่ดูเนื้อหาต่างๆรอบรูปรอบองค์นะคะ ใต้ฐานมีฝังตะกรุดมานะคะพี่ๆมีฝังตะกรุดมาเนาะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ๆขาสำหรับรายการนี้เอาไปที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทเนาะลำดับต่อไปนะคะจะเป็น พระครูกรุณา วิหา วัดกิ่งแก้วนะคะพระครูกรุณาวัดกิ่งแก้วค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะคะพี่ขาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลย <coughs> ผิวพรรณอักขระนะคะ ข้อความเนาะเห็นการคมจัดชัดเจนแบบนี้นะคะพี่คะเห็นการคมจัดชัดเจนแบบนี้รายการนี้น้องขออยู่ที่600 บาทค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทนะคะพี่ๆค่ะ600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ได้ไปไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังกันแน่นอนนะคะลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญ พระพรหมนะคะ หลวงพ่อเพิ่มค่ะพี่ เหรียญโล่พรหมสีหน้านะคะ รายการนี้ค่ะพี่ขาขอที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะ600 บาทนะคะ หากพี่ๆถูกอกถูกใจสนอกสนใจกันก็สายด่วนสายตรงมาหากันได้เลยค่ะพี่ขา ราคาแบ่งปันให้พี่ๆอยู่ที่600 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะ600 บาทเท่านั้นนะ เหรียญพระพรหมสีหน้านะคะลำดับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นเหรียญเลี่ยมเลนแบบนี้นะคะ หลวงพ่อมุมค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อมุมไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะคะเม็ดหูเม็ดตาท่านชัดๆริ้วจีวรชัดเจนแบบนี้ค่ะพี่ค่ะ เหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อมุมนะคะพี่ๆรายการนี้เนาะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ2517ค่ะพี่ วัดปราสาทเยอเหนือนะคะ เหรียญหลวงพ่อมุมรายการนี้น้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะคะ องค์นี้รายการนี้ขอที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทนะ ดูชอบดูใช่จัดไปได้เลยค่ะพี่ขาถูกอกถูกใจองค์ไหนสายด่วนสายตรงหากันนะคะแต่น้องจะเน้นย้ำแจ้งกันตลอดค่ะพี่ขาว่าพระวัตถุมงคลนะคะ ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะคะ ต่างที่มาต่างวาระกันเลย เลือกชมไม่ชอบดูให้ใช่ดูให้ละเอียดถี่ถ้วนในทุกรูปทุกองค์ก่อนตัดสินใจกันไปนะคะ น้องเองนำมาเปิดในราคาแบ่งปันให้แบบนี้ก็ยังไม่มีรับประกันให้นะคะ แล้วก็บางองค์น้องอาจจะทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างด้วยเนาะน้องต้องกราบขออภัยกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะสำหรับองค์นี้รายการนี้น้องขออยู่ที่600 บาทเท่านั้นเช่นกันค่ะพี่ค่ะเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่โตะค่ะพี่เหรียญใหญ่ๆเลย ขนาดใหญ่เลยรอยจานเต็มรูปเต็มองค์กันเลยทีเดียวนะคะ องค์นี้รายการนี้เนาะ น้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทละกันพี่ๆค่ะ600 บาทนะคะเหรียญรูปเหมือนหลวงปู่โตะค่ะพี่ลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกค่ะพี่ค่ะองค์นี้นะคะเหรียญหลวงพ่อคมจัดเลย คมกริบค่ะพี่ค่ะคมกริบเลยนะ รายการนี้ขอที่600บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600บาทเช่นกันนะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่ลำดับต่อไปรายการต่อไปนะคะ เดี๋ยวเปิดต่อด้วยองค์นี้เลยค่ะพี่ขาองค์นี้เลยนะ พระสมเด็จนะคะพี่ขาพระสมเด็จเนาะ สมเด็จปกโพนะคะชุบลักมาเรียบร้อยนะคะเปียกทองด้านหน้าเนาะชุบลักเปียกทองมาเรียบร้อยค่ะพี่ รายการนี้นะคะ ผิวแห้งๆหิ้งๆเก่าๆค่ะพี่ขาดู พระหน้าสวยเสียนสวยแขนลึกฐานชัดเหมือนเดิมค่ะพี่ขาสมเด็จปกโพนะคะ ใบโพ9ใบค่ะพี่ขาใบโพ9ใบเนาะใบโพชัดๆแบบนี้เลยด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบิดมวยผมนะคะ เห็นกันสวยๆคมๆแบบนี้ค่ะพี่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนน้องบอกได้เลยว่าสวยตรงปกแน่นอนค่ะพี่ขารายการนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600บาทเช่นกันนะ ลำดับต่อไปจะเป็นตะกรุดค่ะพี่ ได้ตะกรุดเก่าๆสวยๆมา1ดอกนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของ ตะกรุดหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เนาะ ส่องให้ดูกันรอบๆค่ะพี่ สำหรับดอกนี้รายการนี้นะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยถักเชือกมาแบบนี้ค่ะพี่รายการนี้เอาไปที่600บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600บาทเช่นกันนะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่เปิดต่อด้วยเซตเลยองค์นี้นะคะจะเป็นเซตรูปเหมือนหลวงพ่อเดิมพร้อมกับสิงห์นะคะพี่ขาด้านหลังก็จะมียาเส้นสีฟันนะคะพี่ๆค่ะยาเส้นสีฟันเนาะ แล้วก็มีจีวรอยู่ด้านในด้วยนะคะ รายการนี้นะคะเป็นเซตเนาะหลวงพ่อเดิมไปพร้อมสิงห์ค่ะพี่ สวยใจค่ะพี่ขาสิงห์สามขวัญหลวงพ่อเดิมเนาะพร้อมรูปหล่อรอยองค์ค่ะพี่ขาเซตเลี่ยมโบราณแบบนี้เซตนี้เนาะได้ไปแบบพร้อมใช้อ่ะพี่ขาใส่สร้อยพร้อมใช้ได้เลยนะคะ รายการนี้ใครถูกอกถูกใจนะคะ น้องแบ่งปันให้ที่800 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา800 บาทเนาะขอ800 บาทได้ไปเป็นคู่แบบนี้ค่ะพี่ขา รายการต่อไปเปิดต่อด้วยนี่เลย หลวงพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาฝั่งตะกรุด ด้านหน้า5ด้านหลัง16ค่ะพี่ สำหรับพระขุนแผนรายการนี้เนาะฝั่งตะกรุดมาแน่นๆค่ะพี่ขาหน้าหลังสวยๆค่ะพี่ขาไม่แน่ใจเรียกพิมพ์อะไรนะคะพี่ขาแต่ว่า เก่าเดิมเนาะสวยเดิมแบบนี้ตะกรุดแน่นๆเลยค่ะพี่ขาได้ไปเนาะสวยๆแบบนี้รายการนี้น้องขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทนะคะพี่ขา600 บาทนะ ลำดับต่อไปจะเป็นเหรียญจิกโกนะคะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ เหรียญจิกโกเนาะของหลวงพ่อนะคะหากพี่ๆท่านใดชอบหรือถูกใจค่ะพี่ขาองค์นี้จัดไปได้เลยน้องบอกได้เลยว่าคุ้มนะคะสวยตรงปกนะคะพี่ๆขาเหรียญจิกโกเนาะหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้เอาไปที่600 บาทเช่นกันค่ะพี่ขา600 บาทเช่นกันนะ ลำดับต่อไปรายการต่อไปค่ะพี่จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดขี่เสือนะคะพี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อสุดขี่เสือเนาะ สวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้ค่ะพี่ค่ะหน้าหลังอักขระข้อความชัดๆแบบนี้นะคะพี่ค่ะได้ไปสวยตรงปกแน่นอนองค์ไหนชมรูปภาพไม่ชัดสามารถทักสอบถามขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยวันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะพี่นาต้องกราบขออภัยด้วยรายการนี้ไปที่600 บาทค่ะพี่ค่ะ600 บาทนะคะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินค่ะพี่ เหรียญเก่าๆนะคะผิวแบบ ผิวเนื้อทรายแบบนี้เนาะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพิษค่ะพี่ค่ะ รายการนี้เหรียญนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ที่600 บาทเท่านั้นค่ะพี่ขา600 บาทเท่านั้นพอเนาะหากถูกอกถูกใจนะคะจัดไปได้เลยค่ะพี่ขาสำหรับรายการนี้นะวันนี้ EP นี้น้องหยิบพาให้พี่รับชมกันครบทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้วหากมีองค์ไหนที่ถูกตาต้องใจนะคะอยากจะเช่าบูชาหรือสามารถ อยากจะขอรูปภาพเพิ่มเติมสามารถทักไลน์ ID มาหาน้องได้เลยนะสำหรับวันนี้ EP นี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ขาแล้วมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ EP ที่204นะคะพี่ๆนะมาเจอกันใน EP หน้าเนาะ EP นี้เป็น EP ที่203นะพี่นะหากชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนสามารถแจ้งลำดับแจ้ง EP มาให้น้องได้เลยนะคะน้องจะทิ้งหมายเลขทิ้ง EP ไว้ให้นะคะสำหรับวันนี้ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่สวัสดีค่ะ